และวันนี้เจอกันเหมือนเดิม สเปคเดิม สามศูนย์หกศูนย์ เหมือนเดิมนะคุณเสือนะ แต่ว่าวันนี้เราเองนั้นจะไป สามศูนย์หกศูนย์ ตัวเต็ม เรียกได้ว่าเป็นตัวที่มีแรม สิบสอง กิก CPU ตัวเดิมนะ Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย ตัวนี้ ราคากลายเป็น สองสี่สี่เก้าศูนย์ ขอให้เธอมีชีวิตที่น่ารัก เหมือนหนังที่เธอชอบดู ไม่ใช่หดหู่เหมือนแนวเพลงที่เธอชอบฟัง เกมแรกไปเลยละกัน Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ ฮะ Full เอช ดี ครับ เป็น Extreme เปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Balance ครับ Full เอช ดี แบบ Extreme ผมมองว่าจบนะ ในส่วนตรงนี้ ดี แอล เอส เป็น Balance ตรงนี้นี่คือ Warzone สองจุดศูนย์ ครับ สบาย เรียกได้ว่าเป็นตัวจบดีกว่านะแค่ Full เอช ดี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ นะ สองหมื่นสี่พัน นะคุณเสือนะ หวานเจี๊ยบผมรับประกันดังนั้นนี่คือ FiveM ประเทศ Family City ครับ Full เอช ดี on เอ็กซ์ ทู Very High หมดเลย อยู่คนเดียวเท่าไหร่เนี่ยร้อยกว่า ตรงนี้ผู้เล่น สามร้อยห้าสิบ คนครับ ปรับสุดนั่นแหละดังนั้นเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ยเหลือเลยนะ เกือบเกือบหนึ่งร้อยหกสิบ เฟรมนะครับ ผมมองว่าเนี่ยดูดิ คนเยอะ โห ไม่ drop ไม่อะไรเลยอ่ะ เฮ้ยโอเคอ่ะ ไม่แย่ตรงจุดเนี้ย
ก็เอาสิบเอ็ดเมตรเลย
ร้อยสิบสาม ร้อยสิบกว่าเฟรมอ่ะ อุ้ยเยอะฮะ ถือว่าเยอะเลยฮะ ถือว่าผ่านนะ Full เอช ดี ปิด Ray เอฟ เอส อาร์ Balance ตัวนี้เป็น High Medium Mid Mid โอ้โห อันนี้อันนี้ต่างเยอะครับ อันนี้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะฮะ สังเกตดูฮะ วี แรม มันเริ่มมันเริ่มกินเยอะขึ้นละ เห็นไหมเริ่มกินเยอะขึ้นละ ดังนั้นเนี่ย อันนี้ประมาณนี้ เห็นไหมประมาณนี้ อ่ะ Forza หน้ากูหลุดอีกละ Ultra Full เอช ดี Ultra อ่ะอุ้ยต่างครับต่าง เพราะว่ามันเราเมื่อวาน Forza ทำไว้ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้เราแทบไม่ได้เห็น เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะ เราเห็นแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ นำบน หมายความว่ามันดีกว่า สามศูนย์หกศูนย์ แปด กิกต่อมาฮะ Cyberpunk สองจุดเจ็ดครับ Full เอช ดี ครับ Full เอช ดี Medium ครับ ปรับกลางครับ ดี แอล เอส เอส เป็น balance นะ โอ้โห ที่เหลือเป็น High ว่ะ โอ้ย เราได้เห็น Ray Tracing อีกแล้วนะครับ สี่สิบแปดสิบ เฟรมใน สามศูนย์หกศูนย์ แปด กิกนะ อันนี้ เก้าสิบ แปดสิบ กว่าสูงกว่าเยอะฮะ ดังนั้นผมบอกเลยว่า สามศูนย์หกศูนย์ สิบสอง กิกแรงกว่า สามศูนย์หกศูนย์ แปด กิกอือถ้าเราลองปิด Ray frame rate ทำได้สูงกว่าเดิม ถ้าแบบสบายใจนะร้อยกว่าเฟรมคือเอาแบบว่ารอดเลยอะ่ะ ไม่ต้องเปิด Ray ก็สวยอยู่แล้ว ต่อไป Marvel Spider-Man Miles Morales ครับ Full เอช ดี เปิด ดี แอล เอส เป็น Balance กราฟิกเป็น Very High Ray Tracing เป็น High เหมือนเดิม เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า อันนี้นอนมาก็ แปดสิบ แล้วอ่ะ เก้าสิบ แล้วอ่ะ แรมกิน เจ็ด กิกอ่ะโอ้โหจบแล้วฮะ นี่คือ Ray ฮะ นี่คือ Full เอช ดี Very High Frame Rate เหนือกว่าเดิมประมาณ สิบ เฟรมจริงๆ อันนี้ผมบอกเลย ไปกันต่อครับที่ God of War Ultra แล้วก็ Full เอช ดี ครับ ดี แอล เอส Balance ครับ โอเค นี่คือ God of War ครับสองทุ่มพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับสองทุ่มแล้วแม่ เจ็ดสิบแปด เก้าสิบ เฟรมตรงนี้ แปดสิบแปด เฟรมนี่ถือว่าสูงแล้วนะลำพังแค่ Full เอช ดี นะ แค่นี้ก็พอแล้วหรือเปล่าครับ โอ้โห แล้ว Hogwarts Legacy ฮะ Full เอช ดี ครับ ดี แอล เอส เป็น Balance Ultra ทั้งหมดนะ Full เอช ดี Ultra ครับ โอ้ตัวใครตัวมันแล้วฮะ ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเฟรม แปดสิบแปด เฟรม แรมกิน เจ็ดจุดเจ็ด ครับ ถือว่าโห ถือว่าใช้ได้เลยแรมกินแรมระบบกิน สิบห้า กิก frame rate แปดสิบ เฟรม ต่อไปครับ Valorant ครับ โอ้จบเลยครับ เท่าไหร่อ่ะ สี่ร้อย สามร้อยแปดสิบ อันนี้เหมือนเดิมนะ Full เอช ดี แบบสุดครับ สี่ร้อยหกสิบ โอ้โห เยอะนะครับ สี่ร้อยหกสิบ เฟรมครับ เฮ้ย โหดจังวะ สามร้อยหกสิบสาม เฟรม ต่อไปฮะ Apex Legends Full เอช ดี ปรับสุดครับ เนี่ยเห็นไหมร้อย ร้อยหกสิบเจ็ด เฟรม เห็นปะ ร้อยเก้าสิบห้า เฟรม สองร้อย เฟรม นี่ ร้อยหกสิบ เฟรม ร้อยเจ็ดสิบ เฟรม นี่คือ Apex CPU ตัวเดิมนะ Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย ตัวนี้ เหมือนเดิมนะ วันนี้ CPU ตัวเดิมฮะหก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ แล้ว Motherboard ครับ เป็น เอ็ม เอส ไอ เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เอ Pro RAM เรายังคงเหมือนเดิม คือ สิบหก กิกเหมือนเดิม จาก Kingston Fury เหมือนเดิม Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกเหมือนเดิม Read Speed สามพันห้าร้อย เมกอันนี้สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ สามารถเพิ่มได้ตามปกติเลย การ์ดจอเป็นตัว rtx ตัวนี้ สามศูนย์หกศูนย์นะ rtx สามศูนย์หกศูนย์ จาก พี เอ็น วาย ตัว Verto สังเกตดูที่ RAM ครับ ตัวนี้ไม่ใช่ RAM แปด เมื่อวานเป็น RAM แปด แต่ว่าวันนี้ VRAM เป็น สิบสอง กิก จี ดี ดี อาร์ หก แล้วก็ Power Supply เหมือนเดิมครับ หกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus ไว้ครับนะ โอเคไหม ตัวเคสเป็น Montech เอ็กซ์ ทู CPU Z ครับคุณเสือครับ ห้าพันหกร้อย เหมือนเดิม Socket เอ เอ็ม โฟร์ เหมือนเดิม เจ็ด นาโนเมตรเหมือนเดิม หก core สิบสอง thread เหมือนเดิม Turbo สี่จุดสี่ เหมือนเดิม Cache ตรงนี้เหมือนเดิมนะ คือประมาณ สามสิบห้า เมก Motherboard ครับเหมือนเดิม เอ็ม เอส ไอ เอ สามสองศูนย์ เอ็ม เอ Pro RAM เท่าเดิมคือ สิบหก กิกครับ สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ วัต สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ RAM Kingston Chip Micron Graphic Card เป็นวันนี้เป็น NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์หกศูนย์ เป็น สามศูนย์หกศูนย์ ตัว RAM สิบสอง กิก จี ดี อาร์ หก จาก Samsung หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บิต CUDA Core เท่าเดิมนะคือ สามห้าแปดสี่ Bandwidth เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น สามร้อยหกสิบ กิก ราคาจบที่ สองหมื่นสี่พัน สรุปผมก็สรุปให้ง่ายๆว่า สามศูนย์หกศูนย์ แปด กิก ได้กี่เฟรม สามศูนย์หกศูนย์ สิบสอง กิก คุณบวก สิบ เฟรมเข้าไปแล้วกัน เครื่องนี้ system นี้ไม่มีอะไรเด่นกว่าใคร ลองเลือกดูตามงบประมาณที่คุณชอบ แล้วสุดท้ายนั้นเงินอยู่ในกระเป๋าทุกคน วันนี้ลาไปก่อน ฝากเครื่องนี้ไว้ด้วยครับ สองสี่สี่เก้าศูนย์จาก iHAVECPU ครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับ มีความสุขมากครับ ทานข้าวให้อร่อยด้วย ขอให้วันนี้คืนนี้เป็นคืนที่ดีครับทุกคนครับ วันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ